ครูไม่เคยคุย,ยกับครูบาอาจารย์ที่เป็นอพระองค์เนี้ยค่ะแล้วอยู่ๆค่ะท่านอ่ะพี่นงอะไปกราบท่านแล้วท่านบอกกับพี่นงว่าซึ่งครูไม่เคยคุยกับท่านเลยเรื่องเนี้ยค่ะไม่เคยเอ่ยไม่เคยคุยกับใครได้สำหรท่านบอกกับพี่นงว่าไปบอกมาให้มาบอกครูค่ะว่าให้ครูค่ะทําน้ําหอมสามกลิ่นกลิ่นที่สามจะปังมากกลิ่นที่สามจะทําให้จะทําให้ปังทั้งแบรนด์ทุกคนเชื่อครูไหมพี่นงรีบโทรหารครูวันนั้นเลยพี่นงรีบโทรหาครูวันนั้นเลยแล้วครู พี่นงเพราะไม่เคยคุยกับอาจารย์เลยนะอะไรเงี้ยแต่อาจารย์ฝากนงมาบอกครูค่ะว่าให้ครัวเหมือนเหมือนแบบให้ครัวทำน้าหอมกลิ่นที่สามคุณเชื่อไหมครัวคิดไว้ก่อนพระอาจารย์จะบอกอีกครัวอยากทาน้าหอมที่แทนดอกไม้ทูบเทียนมันวันหรือสองวันพี่นงค์ก็โทรมาบอกว่าพระอาจารย์นะคะบอกให้ครัวทาน้าหอมกลิ่นที่สามแล้วจะปังทั้งแบรนด์จะปังมากจะเอากี่พันล้านหมื่นล้านได้เลยเลยเยอะโอ้แม่เจ้าไม่หมูได้ไงสุดต้องสุดต้อง,องไปที่สุดค่ะอัชก,ก็ไปสุดเลยค่ะทีนี้เป็นน้าหอมที่ใช้แทนดอกไม้ทูบเทียน กิ่งที่ฝ่ามือกลิ่นจะออกเป็นดอกไม้ทุบเทียนหอมมากเวลาเราขึ้นไปไหว้พระหรือในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาห้ามใช้ดอกไม้ทุบเทียนเราต้องใช้น้าหอมกลิ่นนี้แทนดอกไม้ทุบเทียนแล้วสามารถนําไปถวายพระถวายพระพุทธรูปถวายพระเพื่อที่จะให้ท่านนะคะทุกคนคะพอเราทํามาเท่านั้นแหละโอ้ยไม่ต้องพูดถึงความปังมันทุกทิศทางะคะ่ะเงินมาทุกทิศทางาทีมงานปังเพจปังรายการทีวีใหญ่ๆติดต่อมาอายุน้อยร้อยล้านทุกคนรายการอายุน้อยร้อยล้านติดจ่อมาโอแม่เจ้า อีชันแบบว่ามึนงงทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมันมาเร็วมากปุ๊บปับปุ๊บปั๊บปุบปั๊ปังทั้งแบนกลายเป็นว่าคนในแบนปังมากทุกคนขายมันเกิดจากการที่เรามีความเชื่อเรื่องมูเห็นอะไรหรือยังคะครูกําลังจะบอกอะไรคะทําไมวันนี้ครูพูดเรื่องนี้คุณเหนื่อยมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วคุณเหนื่อยมาเท่าไหร่กันแล้วครูไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะทุกคนครูเหมือนพวกคุณเลยเหนื่อยมาทุกอาชีพทําฟาร์มปลาเป็นที่สิบสิบไร่ทําร้านอาหารสี่ห้าร้าน เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพสอนเทรดหุ้น forex ไม่ใช่ forex ที่มีข่าวนะจ๊ะสอนที่สถาบันทําอะไรอีกคะทุกคนทําโรงงานลูกชิ้นส่งออกไปลาวส่งออกไปเออ่ต่างจังหวัดทํางานหนักมากบัวตายควายล้มนอนวันละสี่ชั่วโมงสุดท้ายเป็นไงคะผ่าตัดเปลี่ยนอว,วัยวะค่ะลิ้นซ่อมหมดเลยสี่ลิ้นเส้นเลือดเป็นเส้นเลือดเทียมผ่ารอบสองไม่ได้แล้วขาดต่อเรียบร้อยแล้วแต่ผ่าไม่ได้หมอไม่ผ่าให้แล้วรอบสองครูทําหนักแบบบัวตายควายล้มไม่ได้แล้ว แล้วอะไรมันจะตอบโจทย์ชีวิตคุณและชีวิตครูล่ะคะมูไม่เป็นก็ไม่ใช่ผิดมูเป็นก็ไม่ใช่ผิดมูคือทางลัทของจิตใจเราครูไม่ได้พาทุกคนงมงายครูไม่ได้บอกให้ทุกคนมาบูชาของขลังจากครูเพราะครูไม่มีใครอยากมูน้ําหอมไม่มีตังคครูบอกว่าให้อธิษฐานจิตขอให้ได้มีน้ําหอมมาครอบครองอธาษฐานขอพอขอได้แล้วบางคนไม่ซื้อเองหรือไม่เชื่อเองอันนี้ครูช่วยคุณต่อไม่ได้ ครูไม่ได้ให้คุณหาเงินมาซื้อมาเปืองครูให้คุณฝึกอธิษฐานจิตให้เป็นร้องขอจากสิ่งที่มันอยู่ข้างในเมื่อจิตเราเชื่อมากพอเมื่อจิตเราอะค่ะเดินทางที่มันถูกต้องไม่ได้ผิดทางไม่ได้ต้องการไปรัดเอารัดเอาเรียบใครไปโกหกใครครูไม่เคยโกหกคุณครูพูดทุกอย่างจากเรื่องจริงทั้งหมดแล้วครูก็ไม่เคยบอกว่าทุกคนมูแล้วได้ครูไม่เคยบอกครูแค่บอกว่าคุณเชื่อมากแค่ไหนคุณมีศรัทธามากแค่ไหนแค่ตัวคุณเองอะคุณเคยเชื่อตัวคุณมากแค่ไหนเอาแค่นี้ก่อนทุกคน ที่จะนําพาคุณไปได้สุดทางเมื่อเราเกิดความเชื่อความศรัทธาอะไรบางอย่างเราเกาะกระแสความเชื่อนี้ไปเรื่อยๆอย่าปล่อยเขาค่ะเมื่อเราได้เราเชื่อคุณไปดูดิคนที่ไม่เคยเชื่อถูกลอตเตอรี่สิบสามนวดติดกันตั้งแต่ได้น้ําหอมไปคนที่มูมาอยู่แล้วยังไม่เคยได้โชคใหญ่พอใช้น้าหอมถูกรางวัลที่สองได้หกแสนคนที่มีคนมายืมเงินหกหลักจนตัดขาดกันไปแล้วจนไม่เชื่อว่าจะได้เงินคืนใช้น้ําหอมอธิษฐานติดขอเขาโอนเงินมาใช้นี่โดยไม่โทรมาบอกเลยซักคำไม่ใช่ได้ทุกคนหนึ่งวาระ แห่งจิตสองความเชื่อสามความศรัทธาเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนครูไม่ได้พวกคุณงมงายเลยแต่ครูกําลังถามพวกคุณว่าเหนื่อยกันไหมเหนื่อยกันไหมอ่ะตามล่าหาอะไรกันอ่ะวิ่งกันจนเหมือนหนูติดจันอ่ะวิ่งวิ่งวิ่งแต่พอเขาให้ทางลัดเรากับเบะป่าทำไมเราไม่รอให้มันรู้แล้วรู้รอดละ่ะเหมือนครู